สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอุ้มนะคะ ในช่องโจอุ้ม Honda นะคะ วันนี้อุ้มจะมารีวิวรถ Civic e:HEV RS นะคะ ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ มาดูกันนะคะว่าน้องมีดีไซน์ใหม่อะไรมาบ้าง
Coming for me, hope you're ready for a demon. I got.
มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ใน Civic e:HEV RS นะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมมานะคะ กระจังหน้าจะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาในส่วนของสัญลักษณ์โลโก้ H Mark นะคะ กรอบสีฟ้า และสัญลักษณ์ RS นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อป แล้วก็เป็นรถ e:HEV ของ Honda นะคะ ในส่วนไฟหน้าก็ตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันนะคะ เป็นไฟแบบ Full LED เลย พร้อมไฟ Daylight ในตัวแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะ ทั้ง 2 เกรดรุ่น ตัวนี้ก็มีระบบ Auto High Beam ด้วยนะคะ ปรับไฟสูงอัตโนมัติมาให้ด้วยทั้ง 2 เกรดรุ่นเลยนะคะ มาที่ล้อนะคะ ในตัว Civic e:HEV RS นะคะ ล้อจะมีขนาดที่ 18 นิ้วนะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ ดำตัดเงินแบบนี้เลยนะคะ ทำให้รถดูสะดุดตาโดดเด่นโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ
I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine, need time and I'll soon be winning.
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล้อง Honda Lane Watch นะคะ ให้ผู้ขับขี่นะคะ มองเห็นมุมอับสายตาทางด้านซ้ายนะคะ ขณะเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเราสามารถกดดูขณะเราถอยจอดในพื้นที่แคบๆฝั่งซ้ายได้ค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากตัวเทอร์โบนะคะ ก็คือมือจับประตูนะคะ ในเกรดรุ่น RS e:HEV นะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียม ดูหรูยกระดับขึ้นไปอีกขั้นนะคะ แล้วก็ในเสาอากาศในเกรด e:HEV RS นะคะ จะเป็นสีดำค่ะ แบบนี้เลยนะคะ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
มาต่อกันที่ด้านท้ายรถนะคะ Civic e:HEV RS นะคะ จะติดตั้งสปอยเลอร์แบบ Dark Tail สีดำมาให้เลยนะคะ พร้อมไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีสัญลักษณ์ e:HEV มาเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ บ่งบอกถึงความเป็นรถ e:HEV ของ Honda เนอะ พร้อมสัญลักษณ์ RS และโลโก้ H-Mark สีฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลัง ปรับได้ 3 ระดับนะคะ ทั้งในรุ่น e:HEV EL Plus แล้วก็ e:HEV RS ค่ะ ในห้องสัมภาระด้านท้ายของ Civic e:HEV นะคะ จะกว้างแล้วก็จุของได้เยอะมากๆค่ะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายๆใบเลย แล้วก็ถุงก๊อฟหรือว่า บ้านไหนนะคะ มีเด็กนะคะ รถเข็นเด็กก็สามารถเก็บได้สบายๆเลยค่ะ ในรุ่น Civic e:HEV RS นะคะ ตัวนี้จะมี สลักนะคะ สามารถพับเบาะ 40-60 ได้เลยนะคะ เพิ่มความจุเก็บของได้มากกว่าเดิม และพับขึ้นพับลงได้ง่ายมากๆค่ะ
Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got
ใน Civic e:HEV นะคะ ทั้ง 2 เกรดรุ่นนะคะ EL Plus e:HEV แล้วก็ RS e:HEV นะคะ ก็จะมีแอร์ในห้องโดยสารตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ พร้อม ช่อง USB มาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความเย็นให้คนนั่งหลังแบบเย็นฉ่ำสบายตลอดการเดินทางไปเลยค่ะ มาส่วนคอนโซลด้านหน้าตัวรถกันบ้างนะคะ แผงคอนโซลนะคะจะคล้ายๆกับตัวเทอร์โบเลยนะคะ จะมีโหมดการขับขี่มาให้ทั้งหมด 3 โหมดเช่นกันนะคะ ก็คือจะมี Econ Mode นะคะ Normal Mode Sport Mode ให้ผู้ขับขี่เลือกขับได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อการขับขี่ที่สนุกยิ่งขึ้นค่ะ
Pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving.
หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ จะมีขนาด 9 นิ้ว เพิ่มเติมมาจะมีฟังก์ชันแสดงโหมดการขับเคลื่อนบนหน้าจอเครื่องเสียงเลย รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะ แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ เชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะคะ ไปกับตัวรถได้ง่ายๆเลยนะคะ แอร์นะคะ แอร์ในรุ่น e:HEV RS นะคะ จะเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวาเลย ปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะคะ เพิ่มเติมในรุ่นนี้จะมีแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ด้วยนะ ทำให้มั่นใจเรื่องอากาศที่บริสุทธิ์ภายในรถได้มากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Wireless Charge มาให้เช่นกันนะคะ ในเกรด e:HEV RS นะคะ ต่อมานะคะเป็นคอนโซลกลางนะ จะเป็นแบบสปอร์ตพรีเมียมเลย ช่องวางโทรศัพท์ขนาดใหญ่นะคะ สามารถวางแก้วน้ำที่คอนโซลกลางได้ถึง 2 ตำแหน่งนะ แก้วเล็กแก้วใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ส่วนคันเกียร์นะคะ ตัวนี้นะจะออกแบบแบบทำมุม 5 องศา ไปทางผู้ขับขี่นะคะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ TFT นะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ตรงหน้าจอ TFT นะคะก็สามารถดูข้อมูลต่างๆของตัวรถของเราได้เลยนะคะ ปรับแสดงข้อมูลของตัวรถได้ตามใจผู้ขับขี่เลยนะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะใน RS นะคะ แต่งด้วยด้ายสีแดง พวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของระบบ Honda Sensing นะคะ มีมาให้ในทุกเกรดรุ่นนะคะ แล้วก็ในรุ่น RS ของเรานะ จะมีระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้ 4 ระดับนะคะ ใช้ในกรณีลงทางลาดชัน หรือว่าต้องการลดความเร็วค่ะ เบาะนะคะ เบาะของCivic e:HEV RS นะคะ ก็จะเป็นแบบหนังกลับนะคะ แล้วก็วัสดุหนังสังเคราะห์นะคะ แต่งด้วยด้ายสีแดงนะคะ ก็จะดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็สปอร์ตสวยงามด้วยค่ะ
And if they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิวรถรุ่น Civic e:HEV RS นะคะ ที่จะมาให้คุณลูกค้าขับกันแบบประหยัดและสนุกๆในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 3 โหมด เพื่อการขับขี่ที่สนุกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ผสานพลังงานแบตเตอรี่ไฮบริดที่ทรงพลังและล้ำสมัย เพื่อการขับขี่ที่ประหยัดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ Civic e:HEV นะคะ มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing นะ ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดรับจองแล้วนะคะ ในเกรดรุ่น RS e:HEV นะคะ ราคาไม่เกิน 1,270,000 อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็คือจองก่อนเป็นเจ้าของก่อนใคร ขับสนุกและประหยัดก่อนใครแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามแคมเปญและโปรโมชั่นพิเศษได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ รถเปิดตัวแล้วจะมีคลิปรีวิวให้ดูกันแบบชัดๆ ทุกซอกทุกมุมอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ อุ้มสวัสดีค่ะ
I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping.